ค่ะ พูดถึงเอ่อวัตถุประสงค์ของเอ่อการจัดงานวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัด กิจกรรมแล้วก็งาน eSport What School Tour สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองเรามีจุดประสงค์เหมือนเดิมครับ ก็คือเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจแก่ เด็กและเยาวชนครับ ให้เข้าใจความแตกต่างระหว่าง การเล่นเกมและ e-sport ซึ่งสามารถเป็นกีฬาอาชีพได้นะครับ เราอยากให้น้องๆเข้าใจว่าเล่นเกมอย่างไรถึงจะไปต่อยอดเป็น อาชีพในวงการ e-sport ที่น้องๆเขาอยากเป็นได้และเล่นอย่างไรถึงจะ ไม่สามารถ ต่อยอดได้นะครับ ก็เรามี สมาคมกีฬา e-sport แห่งประเทศไทยนะครับ เข้าไปทำความเข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ภายใต้การดูแลของสพสครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีผู้สนับสนุนใจดีที่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างขนมปังโกเบรด เข้าไปทำให้กิจกรรม เราสามารถ ทำได้มาจนถึงปีที่สองและก็จะมีถึงปี ต่อไปด้วยครับ
ค่ะสำหรับกีฬา e-sport นี่เอ่อมีประโยชน์ยังไงกับเด็กบ้างคะ
อ่าก็อย่างแรกเลย e-sport เป็นกีฬาที่ใช้สมองนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าใช้สมองเพียงอย่างเดียวก็จริง แต่ว่าร่างกายต้องแข็งแรงนะครับ ถ้าหากว่า ไม่มีความฟิตเนี่ยก็สมองก็จะไม่แล่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะส่งเสริมให้เยาวชนออกกำลังกายไปด้วย พร้อมกันนั้นเนี่ยในกีฬา e-sport เนี่ยมันมีอาชีพอยู่ในนั้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือการเป็นผู้บรรยายเกม หรือแม้นักกีฬาผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนนะครับ ก็จะบ่มเพาะให้น้องๆ มีเป้าหมายในการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จากมัธยมเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยครับ
ในส่วนของทางด้านการศึกษานี่เอ่อทำไมถึงสนับสนุนในเรื่องนี้อะคะ
ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ โดยเฉพาะขนมปังโกเบตแล้วก็ partner ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่จัดงาน e-sport ครั้งนี้เป็นปีเป็นปีที่สองแล้วนะครับ โดยกระทรวงศึกษาธิการนี้เองครับ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ แล้วก็ท่านเลขาธิการท่านว่าที่ร้อยตรีธนุพงศ์จินดานะครับ ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเรียน anywhere anytime อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเด็ก ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็โปรแกรมเมอร์ตลอดจน e-sport นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ที่เด็กไทยจะต้องก้าวทันเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาคนไทยเราเยาวชนเราก็ทำได้ดีนะครับ ในระดับชั้นนำของของของโลกเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณภาคีทุกภาคส่วนที่สนับสนุนเยาวชนไทยเราในเรื่องของการศึกษาและเรื่องของของ e-sport นะครับ
ในส่วนของเอ่อ
ในส่วนของสปอนเซอร์นะคะ อย่างขนมปังโกเบตเองก็มองภาพว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการที่เป็นโอกาสให้กับเด็กๆของไทยเรานะคะ อย่างเช่นน้องๆในกลุ่มที่ท่านทางสพทหรือว่าทาง ท่านนายกสมาคมเนี่ยให้โอกาสทำกิจกรรมสร้างกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราอะแค่เป็นแรงสนับสนุนผลักดันให้น้องๆเนี่ยมีเวที แล้วเราก็หวังว่าเวทีแห่งนี้ค่ะ จะมีได้อย่างต่อเนื่องต่อไปในปีถัดๆไปค่ะ
สุดท้ายนี้ให้ฝากเอ่อกิจกรรมนี้อะค่ะ
ครับก็อยากฝากกิจกรรมนี้ในปีถัดไปด้วยครับ เรา จะต่อยอดออกไปอีกนะครับ ปีนี้เราได้ต่อยอดให้เป็นการแข่งขัน cover dance แล้วก็การแข่งขันวงดนตรี แยกออกมาต่างหากแล้วนะครับ อยู่ในโครงการเดียวกัน แต่ว่าจัดคนละวันซึ่งได้ประสบความสำเร็จดีมากครับ ปีต่อไปเราก็อาจจะต่อยอดในการนำศิลปินเข้าไปโชว์ให้มากขึ้นนะครับบุคลากรที่ทางสมาคมกีฬาอีสปอร์ตนำเข้าไปนี่เป็นบุคลากรที่เป็นระดับโค้ชทีมชาตินักกีฬาทีมชาติที่ปกติหาเจอหาสัมผัสได้ไม่ยากไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ก็ถือว่า ครั้งต่อไปก็จะยกระดับขึ้นไปให้น่าสนใจขึ้นอีกครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ในเพจของสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยนะครับเพจ Cover Solution เพจขนมปังโกเบรก แล้วก็สปทด้วยครับ
อ่า